โอ้โห โอ้ย
นี่มือฉันนะ
เนื้อสันเนื้อสัน
นี่ครับ
ต้มหัวปลา สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับ นี่วันนี้ผมได้นี่มานี่คือปลายี่สกนะครับผมไซส์ก็กำลังดีครับไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะผมไปเดี๋ยวนำไปหาพ่อกันจะทำอะไรมาติดตามครับผม
มาละ
ได้วัตถุดิบเด็ดมาวันนี้
นี่อะไรอย่างมา
นี่เดอไก่
อ๋อปลา
<laughs>
โอ้ไปชุกแล้วนี่
ปลายี่สก
ไหนมา
เมื่อวานผมไม่ได้มาผมไปตกปลาไง
อ๋อ
ตกทั้งวันได้3ตัว
ดีมได้กันอะไรก่อนเลยเยอะรู้
ดีกว่าไม่ได้
โอ้
น้องเคยได้2ตัวผมได้ตัวเดียว
โอ้ตัวมองงามอยู่รู้เนี่ยมองงามมองงามแล้ว
ได้อยู่
นี่กะมองงามอยู่ ไปช่วยกลางเยอะเนอะ
ใช่ก้างปลาก้างเยอะ
ปากกลางเยอะนะเดี๋ยวจีนลำขนาดเนอะ
ทำอะไรกินเดีย
จีนกันนะเนี่ย
ครับ
เขาลองลาบเอาเถอะ
ลาบเหรอ
ลาบนะ
ลาบปลายี่สก
ลาบไปชุกลาบเอา
ปลาก้างเยอะๆเนี่ยเอามาลาบดีกว่าก้างมันจะแบบสับละเอียดหมดแล้วครับ
ลาบ แม่น
งั้นก็ได้เมนูละ
ได้ละ
ลาบปลายี่สก
ลาบไปชุกเอาไปชอกเครื่องมันกัน
ไปเดี๋ยวเราหาเครื่องหาอะไรครับเดี๋ยวเรามาจัดการปลาก่อนเราเกรดออกนะครับ
ไปเอาเครื่องก่อน
จริงๆถ้าเกรดมันใหญ่นี่เขาเอาไปทอดนะพ่อเนาะ
เมียนกัน
พวกปลาในอ่ะ
ถ้ามันใหญ่นะโอ้ทอดกรอบหมวกก่อนเนอะ
เอาไปทอดกรอบใช่ เอาเกรดออกเรียบร้อยครับผม วันนี้ชักมีดได้กินปลาครับผมลาบปลาด้วย
อ๋อ มีละ ลาบป่าแล้วครับ
เฮ้ยพ่อเดี๋ยวบอกเครื่องก่อน
อ๋อเครื่องลาบปลากะ
นะก่อนลงมือเดี๋ยว เครื่องลาบปลาเราครับ
นี่ครับมะนาวนะครับสักไข่หอมโลนข่าหอมแดงหอมขาวชะโรดเกลือพริกลาบเม็ดผักป้อมนะครับพริกผงนะครับนี่ต้นหอมผักป้อมนะครับนี่อันนี้ผักกับหลายอย่างนะครับผม
มาลงมือกันครับผมเริ่มจากเลาะเอาเนื้อก่อน โอ้ย
นี่มือฉันนะ
เนื้อสันเนื้อสัน
นี่ครับ ฮะ
ต้องเอาเนื้อติดกระดูกไว้ด้วยนะเพราะเรา
ติดหน่อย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 
ต้องต้มอยู่
ถ้าหลวงมันเหือติดหน่อยกะ
ครับติดหน่อยติดหน่อย นี่
นี่ครับ
เนื้อเอาไว้ลาบ
สุดยอด
นะครับก็จะทำเหมือนกันทุกตัวนะครับผมแยกเนื้อออกนะครับนี่เมื่อกี้ขี้เราก็เอาอันนี้มันเป็นไส้ใหญ่มันไส้แก่เป็นขี้มันเราไม่เอานะครับเราจะเอาดีมันนะพ่อเนาะ
เอาดีมากอะ
ดีนี่ก็ขมละ มันจะมีก้างเล็กๆไม่กลัวครับเดี๋ยวเราก็สับละเอียดหมดแล้วครับ
นี่
นะครับเดี๋ยวมาต่อกันด้วยสมุนไพรเดี๋ยวเราจะไปต้มปลาก่อนเฮ้ย พอจุไว้พ่อเนี่ย
มาแล้วไก่แล้วไก่เวลามันมาทีเดียวกูเตือนวันหนึ่ง
นี่อยู่แถวนี้แหละครับ
ปอกุยอ่อยปะโทกินมั่วเลย ถอดทำเกียร์ไม่สั่ง
มันชอบกินกล้วยกับมะละกอ
กุยนะเออเหมือนเรากอติ้ง
สุกอะ
เอานะครับกระทะลงเตาครับผม โคครับโคเม็ดผักป้อมนะครับ
ครับคั่วไปสักพักโอ้โหกลิ่นหอมออกเลยนะพ่อนะ
เท้าโคนะกลิ่นหอมค่ะเนยเม็ดผักป้อมไหมนะ
ใช่มันจะหอมเลย
นี่ครับได้แล้วครับผม กระทะลงเตาทำรอบนะครับผม
อันนี้ต้มหัวปลาครับผม เกลือนิดหน่อยครับผม
ถ้าเราน้ำเดือดแล้วก็ปลาใส่ลงไป
เดือดไหม น้ำเดือดแล้วครับผม
นี่ครับผมใส่ปลาลงไปครับเอาละครับ
โอ้ยมัวมัว <laughs> กล้องมัวหมดเลย ปล่อยไปอย่างเงี้ยเนาะ
ไปไม่เงี้ย
ไปเดี๋ยวเราไป
เอาไปหลับปลาก่อน
ลาบปลากันครับผม มาระหว่างนี้ก็มาลาบปลานะครับ
นี่ครับ ไม่ใส่เครื่องก่อนเนื้อเยอะเนื้อแล้วใส่เครื่องลงไปนะ
เข่งเดียวมาพ่อเนาะ
ประมาณเข่งเดียวเข่งใหญ่เนอะ
เข่งหนึ่งเขียงครับ นี่หัวจุกหัวจุกบางคนเขาบอกว่าหาฟังยากมากต้องซื้อแล้วไปขังกรงไว้อันนี้ไม่ได้ขังมาเองตามธรรมชาตินะครับ
นี่ โอ้อันนี้ขังเขาเรียกเขาอะ
<laughs> ไม่ได้ขังเลยขัง
ไม่ได้ขัง
อยู่ตามธรรมชาติของเขาอยากไปก็ไปอยากมาก็มานี่มาอยู่ๆก็มาร้องให้ฟังครับ
ไป เมื่อคืนในนกเขาเนื้อมานอนนักนะนกเขากับหนูยาง
อากาศช่วงนี้มันเย็นๆกำลังดีนอนฟังเสียงนกไปโอ้โหเพลินมาก
เนี่ย โอ้ อะไรละ
เรียบร้อยครับ โอ้ยลาบเสร็จแล้วมันก็ไม่ค่อยเยอะ <laughs> เดี๋ยวไว้แก้มือเดี๋ยวไปตกอีกนะ
<laughs>
เมื่อวานทั้งวันเลยนะพ่อได้3ตัว
ในทำตัวนั่นเนาะ
ครับน้องเขยได้2ตัวผมได้ตัวเดียว <laughs> เราจะคั้นน้ำมะนาวก่อนเนาะดับกลิ่นคาวก่อนนะครับ เราดูนะคุณผู้ชมจากเนื้อแบบใสๆอย่างนี้นะเดี๋ยวมันจะแบบเหมือนมันจะสุกเลยอะถ้าโดนน้ำมะนาวเข้าไปนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะ
โอ้ ย พ่อไม่ได้กินนานแล้วนะ
โอ้
ลองหน่อย
อันนั้นก่อนรอปีใหม่ก่อน <laughs> หนาวก็กินนะ ฮะ
โอ้ยออกมานอกนี่หมดแล้วพ่อ <laughs> นวดเลยเราดูนะคุณผู้ชมโดนน้ำมะนาวไปนี่เดี๋ยวขาวแล้วครับ จากใสๆเห็นไหม
นี่
เหมือนมันสุกนะครับจริงๆยังไม่สุกนะ
ถูก
<laughs> ขาวเลยคุณผู้ชมนวดๆไปอ่ะ
นี่นะครับ
บีบน้ำมะนาวออกครับผม มันเป็นความคาวของปลาด้วยนะผมว่าออกมาเป็นเลือดเป็นอะไรมันนะ
นี่ไง
นะดับกลิ่นคาวอย่างดีเลยคุณผู้ชม นี่ปลา3ตัวนะเนี่ย
นี่ครับ
นี่ได้อย่างนี้ครับวันนี้ก็ไม่เน้นเนื้อปลาครับผมเน้นผัก
<laughs>
<laughs> นี่เป็นน้ำมะนาวน้ำเลือดของมันออกมาครับ
นี่นะครับ
โอ้โห
โอ้ มันจะน้อยๆก็เนื้อ
เยอะอยู่
มาใส่เครื่องใส่ยางก่อนกะ
โอ
โอ้
้
น้ำมันเหลือขนาดนั้นเนื้อ
ย หอมเข้มข้นนะเนี่ยน้ำเนี่ยเราจะทำเนื้อปลาของเราให้สุกนะครับโดยการใช้น้ำนะครับเดือดๆเลย มาลวกหน่อยนะครับ ที่ทำให้เนื้อปลาสุกนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็เอาน้ำลงไปสักกี่รอบดีพ่อ
มัน2-3 รอบแล้วกะ
น้ำความเข้มข้นของปลาก็ไปอยู่ในน้ำซุปของเราต่อนะครับ เฮ้ยสุกแล้วพ่อ เนี่ยหน้าแข้งผมอะสุกแล้ว <laughs> โอ้ยโดนไฟนี่เต็ม
เรียบร้อยแล้วเนี่ยเอาน้ำออกก่อน
เพิ่มหัวหอมเข้าไปน้ำซุปหน่อยนะครับปรุงรสเมื่อกี้เราใส่เกลือเนาะ
ที่เสก
อันนี้ใส่แค่ชูรสนะครับ ต้มหัวหอมไปอีกหน่อย มันสุกแล้วครับเดี๋ยวเราไปลาบปลากันก่อน
เม็ดผักปอมนะครับเนี่ย
คั่วเรียบร้อยเย็นแล้วครับเดี๋ยวนำมาโขลกกันครับผม
นี่ครับประมาณนี้นะครับ
โอ้ยหอม
กินของพนันเนอะ
เอาหมดเลยไหมพ่อ
มานี่พอแล้ว
เอาอันนี้
เก็บไว้แล้ว
เก็บไว้ใช้รอบต่อไป
เก็บไว้นี่นะครับ
หอมๆนะครับผมต่อไปครับนี่พริกลาบครัวปลาไผ่ครับผม
พริกลาบนะครับ
หอมๆเลยครับ
หอมขนาดนี้นี่ ครับพริกนะครับ
พริกผงพริกป่น
พริกผงพริกป่นนี่ครับจะประมาณนี้ก่อน
หน่อยครับ
สลดนะครับนิดเดียว เกลือนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่กับ ผักชีฝรั่งนะครับซอยรวมกันเลย ต้นหอมผักชีครับผม ต้มหัวปลานะครับปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีนิดหน่อย เพิ่มสีสันและก็กลิ่นหอมนะครับผม หอมหอมหอม
เอาละครับผม
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
ต้มหัวปลาครับ ขมอมลอมแน่นอนใส่ดีปลาลงไปด้วยครับผม
เนี่ย เอาละครับกระทะลงเตารอบสุดท้ายนะครับผม
เจียวกระเทียมครับผม
ใส่น้ำมันลงไปนะครับ
น้ำมันร้อนนะครับใส่กระเทียมลงไป เจียวให้หอมครับผม โอ้ยหอมมากครับ
หอมแล้วหอมแล้วไปแล้วครับ
โอ้ ใส่ลงไปบนลาบปลาของเรายังไม่ได้คนนะครับ
ที่เหลือชนี้
เพิ่มความหอมไหมครับ โอ้โห
แล้วก็
เพิ่มความหอมให้ต้มหัวปลาของเรา
ต้มหัวปลา เรียบร้อยครับ
คลุกครับลาบปลาครับตอนนี้แหละจะเป็นลาบครับ
ก็เปลี่ยนลาบแล้วครับนี่ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วก็โค้นเข้ากันนะครับ
โอ้ยใส่เครื่องแล้วก็เยอะมันนะพ่อ
โอ้
เนาะพออยู่สองคนกินน้ำลายแล้วเนี่ยพ่อ
ถ้านั้นแล้วกันไปเนี่ยผมเป็นรูมันก็ไปเสี่ยงก็รู้
ใช่แต่จริงๆก็มีสัก 2-3 โลก็ได้
<laughs> มันไล่นะกะแล้วนะมันไล่น้อยก็ทำน้อยกะ
ใช่ใช่มีน้อยกินน้อยครับ
ดีแล้วมันไล่นะถ้ามันไล่ยุ่งกันเนอะเรียบร้อยแล้วกันเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ใส่พริกหน่อยไหมพ่อ
นี่ครับ ไปใส่พริกหน่อย
พริกหน่อยโอ้โห
นี่
ไปเดี๋ยวเจอกันบนโต๊ะครับผม
เอาละครับผมต้องกินนะครับลาบปลาครับวันนี้
ลาบปลาปลายี่สก
โอ้ ไปชุกลาบนะครับเอาละครับ
ครับ กลืนน้ำลายตามละ เป็นไงบ้างครับ มังกล้องมังกล้องเอ้ย
อี้ก่าเหมาะขนาด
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 นี่
วัตถุยอดเนอะกินมันอ่ะปังขนาดไหน
เป็นไง จิ้นหวานเนาะ
กินหวานขนาดเนอะ
มีความหวาน แล้วมันเปรี้ยวไหมเราไม่ได้ใส่มะนาวนะ
เปรี้ยวนิดหน่อย
ที่ตอนเราคั้นเมื่อกี้เนาะ
มีนิดหน่อยมีนิดหน่อยเปรี้ยวนิดหน่อย
นี่ดูน้ำซุปต้มปลาครับโอ้โหใส่มะนาว ไม่ได้ใส่มะนาว
ไม่ก็หมกขนาดละ
นี่ใส่พริก
คมดอกกวางดอกกวางคมนิดหน่อยคมหมกหวานหมกจับนั่นเนอะ
คอมดมกอม ที่เราไม่ใส่มะนาวเพราะว่าถ้าเป็นเพี้ยปลาใส่มะนาวไม่เข้าใช่ไหมที่พ่อบอกอ่ะ
นั่น เหมือนกัน
อันนี้เน้นความขมความเผ็ด โอ้ย
เนี่ยที่เขาโคเม็ด ผักป้อมอ่ะ
อ่ะฮะ
ชุดยอดเนอะ เหมาะ
ตามด้วยน้ำซุปโอ้ย อึกอย่างนี้เลย
เดี๋ยวตีเดี๋ยวตี เหมาะ
ขมมากไหมพ่อ
หมกหมูนี้หมกจับแล้ว
นี่ก็มีเนื้ออยู่นะเพราะหัวมันก็ยังเป็นมันอยู่เลย
นี่จ้ะ เอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อน ขอใจมือนะครับ โหมันเนี่ย
หัวมันเลยแหละ
กลาง
ไปเดี๋ยวกินกับพ่อแล้วผมนี่ หัวปลาต้มนะครับแล้วก็ลาบปลาของเรานะครับผม
เหมาะ
โอ้ยน้ำซุปน่ากินมากเลย
เหมาะ
โอ้ยขอจ้วงลาบปลาก่อนนี่ หอม หอมพริกลาบ
พี่ลาบแล้วก็
เม็ดผักชี
เป็นผักชีโคอ่ะ
กระเทียมเจียว
เข้ากันได้ยังอ่ะ
เปรี้ยวนิดหน่อยเปรี้ยวไม่มาก
ลองกินนี่เนาะ ผักเนี่ย
ผักอะไรพ่อ
เขาว่าผักหมี่มันปลา
ผักหมี่มันปลา
กินแล้วลองเตี้ย ลองเกี่ยว ชักผักคู่ละ
มันมีรสชาตินะ
นี่ก็ขาดหวานหวานหน่อย
มีความหวานนะฝาดนิดหน่อยหวาน
เกี่ยวไปอย่าไปอย่ามากำลังหวานละ
แต่ กลิ่นมันออกกระถินหน่อยนะออกเขียวๆหน่อยอ่ะ โอ้ยนี่คำใหญ่เลยครับ ไม่เคยกินแต่ใบเหรอพ่อกินก้านไหม
เนอะกินหมดทำมันหนุ่มเนาะหนุ่มเปล่า
ออกหวานหวาน เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชม คุณผู้ชมเรียกผักอะไร เขาเรียก
กับลาบกับปลาปลาลาบ
ผักหมี่มันป่า
เข้ากันดีขนาดละ
พ่อจัดเลยพ่อหัวปลาเนี่ย โอ้ย ขมขมหวาน
มันขมขี้ปลาอะโอ้
ขมเพี้ยมัน
ขมเผ็ดปลา
เฮ้ยไม่ใช่ ยี่
ดีปลา หม้อ ถึงมีกลางเนี่ย
ครับ อร่อย มันเข้ากับข้าวเหนียวนะ
เข้า
นี่ต้องกินข้าวเหนียว
ตัวใหญ่ชัดมากเลย
ปลาเหรอ เนื้อมันเยอะดีนะ
ถ้าแต่ว่านกเขาห้องเลย พอมีมันป่าเพื่อนชาพักชามันแต่หมดนะ
อ๋อ
กับลาบ กับป่าลาบไปทุกอย่าง
ผักหมี่มันป่า กำเข้า คุยป่า
ไปเวียดตึงมันในป่าสามตัว อีกก็กลม อร่อยอยู่
ปลาไม่ค่อยเข้า
ยามหนาวเนี่ยมันค่อยกินกันเนาะ
เข้าเป็นจุดเพราะ คนอื่นก็ได้เยอะอยู่นะ เราตกเอาสนุกนะ
เนี่ยกะ
พาไปข้าวไปด้วย ไปนั่งจริง ไปนั่งย่างกุ้งย่างอะไรกินกัน
ว่าบอกว่าเนี่ยคำมาคนนี้ไปไหน ไปชอบปลา
แต่พ่อไม่ชอบตกปลาไง
ชอบ
เขาชอบหาปลา ไม่ชอบตกปลาเขาบอกมันช้า
แต่มันเย็นนะวันนั่งอ่ะนั่งกำเดียวเคยลูกล่ะ อยู่ชักประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นมันเคยอยู่
เฮ้ยพ่อ
ตกปลาเนี่ยนะ มันกินน่ะดีกะ
น้ำเริ่มแห้งแล้วสักวันเราไปหาปลาไหม
ไป
ไปลงข่าย ดอมมีแดดๆหน่อยมันหนาวช่วงเนี้ย
ว่าเลยไม่ นั่นก่อน
ดอมมีแดดเยอะๆดีๆอ่ะ ไม่งั้นหนาว ถ้าเรามันขมอย่างนี้แล้วเราใส่น้ำมะนาวมันจะเป็นยังไงพ่อ
ถ้าใส่มะนาวลงไป
ไม่เข้ากันหรอ
ไม่เข้ากัน หาขมนะ
ครับ
ไปคนละอย่างเลย ขม กับเปรี้ยว
ไม่เข้ากันเนาะ
ไม่เข้ากัน เดี๋ยวเรียกติดชอบนะ คนมันเหมือนกัน ยอดผักกาดทิ้งเนี่ยนะ กับขนมเส้นก็ได้กับลาบก็ได้ในทุกอย่างเนี่ย
พ่อชอบเนาะ
พ่อชอบนะ
ขมกำลังดีแหละ อันนี้เราไม่ได้เอาขี้มันนะครับเราไม่ได้เอาขี้มันด้วย เพราะว่ามันตกมามันกินอาหารเนาะ ไม่ได้เอาขี้อะไรมันออกเอาแต่ดีมัน อร่อยจริงวันนี้ เซียนกินหัวปลา รสชาติมาหัวปลา มันดีครับ
มันดี ไม่ได้ชอบบางคนแบบก็ชอบเนอะกินกันเนื้ออย่างเดียวเนอะ
ครับ
เพราะขนาดเขากินอ่ะถ้าไปกันนะโหมกินว่าเขาบอกให้คอขนาด โหป่านนี้เพ่ กินกะจิ้นมาแล้ว โหปุ้งงมกิน
ต้มเหรอ
น่ะที่เขาปลาเผาเกลือนั่นแหละ
อ๋อ พ่อจะไปขอเขาเหรอ
ผมกล้าขอมึงจักกัน
นั่นผมขอหัวปลาแล้วครับ มันกินยากหรือเปล่าครับ
ผมพูดนะ
คนในร้านอุ้ย อันนี้กินไหม
นั่นเนี่ยกินนะในแบบมันในตองไผ่กินอย่างเดียว
กินปลาต้องระวังก้างนะ
นั่น
ก้างติดคอนี่แม่อร่อยเลย มันติดอยู่อย่างเงี้ยอะไรไม่รู้แล้วเราอยากกลืนด้วยนะสักพักกลืนดูมันหายยังไม่หายโอ้ยผมเคย 4-5 วันก็จะหาย ต้องไปหาหมอคุณผู้ชมต้องส่องดูอ่ะ
เข้าอ่ะ
ปิดท้ายเนาะ
ใช่
เอาเลยมา อร่อยจริงครับกำลังดีครับไม่อิ่มละอิ่มพอดีเลยมอกจับ พออ้อยหมดนะพ่อ
มา เหมาะ นี่ครับผม ปิดท้าย
เอาซดน้ำแบบเต็มช้อนหน่อยปิดท้าย
ถ้ามีมันปลาเหมาะ
อร่อยสะใจเลย น้ำซุปมันมีความเผ็ดหน่อยแล้วมันหอมที่เจียวที่พ่อเจียวใส่อ่ะกระเทียมเจียวอ่ะ มีขมหน่อยๆอ่ะอร่อย
เหมาะอีกเหมาะ เตรียมตัวนะ
ไม่เต็มช้อนดี
อืมอืม
สะใจ
สุดยอดวันนี้
ไปวันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับลาบปลาต้มหัวปลานะครับสุดยอด
สุดยอด อร่อยจริงอร่อยทั้งสองอย่างเลย
อร่อยนะครับ
เดี๋ยวขอแทะปลาอีกหน่อย <laughs> มันยังมีให้กินอยู่นะ แต่ก้างมันเยอะหน่อยเฉย
นี่